สวยมากทุกคนออปชั่นเยอะมากคันนี้ได้แม็กเดิมๆนะแม็กเดิมๆโอ้ยดอกยางยังเหลืออยู่เลยอะท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆเซ็นเซอร์หลังอีกหกจุดนะคะมีเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ push start ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยพรีเมียมมากนะคะกว้างๆเลยเป็นเจ็ดที่นั่งนะขับสี่ปรับตรงนี้ได้เลยมีหน้าจอตรงนี้ด้วยนะคะใส่ซีดีได้ดูการ์ตูนได้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามีรถมาแนะนำนะคะเป็นเจ็ดที่นั่งนะคะราคาดีมากทุกคนไม่ถึง หกแสนนะคะใครกำเงิน หกแสนมามีทอนนะกับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Pajero นะคะ สองจุดสี่ จี ที Premium นะคะคันนี้บอกเลยว่าสวยมากทุกคนออปชั่นเยอะมากกระจังหน้าสวยๆเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะทุกคนเซ็นเซอร์หน้านะมีให้หกจุดเลยนะคะ เอาง่ายๆก็คือรอบคันนะมีสิบจุดเลยนะคะคันนี้ได้แม็กเดิมๆนะแม็กเดิมๆโอ้ยดอกยางยังเหลืออยู่เลยอะทุกคนใช้งานได้ยาวๆนะคะกระจกพับกระจกพับไฟฟ้านะคะมีกล้องรอบคันให้ด้วยนะมีคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมเลย smart key ก็มีมาให้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์กันก่อนนะอ่านี่เลยสวยๆเลยนะคะสีเดิมๆนะซอกประตูเนาะทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะสวยๆเลยอุ้ยแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าปกติอ่ะจะเห็นแบบแค่ข้างเดียวนะแต่นี้คือมีสองข้างนะคะเบาะปรับไฟฟ้ามีให้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่ามา จะได้ครบทั้งสองฝั่งนะโอ้ยมันแน่นมากเลยนะคะทุกคนนี่เม็ดอาร์คชัดแจ๋วนะสีเดิมๆไม่มีทำมาแน่นอนรถไม่เคยชนนะไม่มีย้อมแมวนะคะทุกคนอ่าท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆเซ็นเซอร์หลังอีกหกจุดนะคะกว้างๆเลยนะเปิดยังไงเนี่ยมีกล้องถอยด้วยนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวหนูเปิดให้ดู อ่าช่วย เป็นไงล่ะโอ้ยหรูหรา luxury มากทุกคนมีอันนี้ด้วยเบาะพับเก็บได้นะคะเบาะหน้านุนก็พับได้นะแล้วก็ชุดเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะอ่านี่เลยอุ้ยเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยมีมาให้นะคะเก็บตรงนี้ให้แล้วนะ อ่าแล้วก็ยางอะไหล่ก็มีมาให้ครบนะคะข้างข้างหลังกว้างๆเลยกว้างมากนะทุกคนใครที่ตามหาเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะแนะนำเลยราคาดีมากมีโปรส่วนลดด้วยนะถ้าอยากได้รีบทักแชทเข้ามาดีกว่ามาเลยแล้วก็โครงสร้างข้างล่างก็คือเดิมๆสภาพดีนะโครงสร้างไม่มีตัดต่อตัดแต่งมาแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมเดิมไม่มีสนิมสวยๆสีเดิมนะรถเดิมได้รับการตรวจการรับรองมาแล้วนะอ่ะ smart key นะคะทุกคนหนูพูดไปแล้วเนาะแล้วก็นี่มีเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ push start มีมาให้นะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่าปะตามมาภายในนะคะบอกเลยว่าสวยพรีเมียมมากนะคะกว้างๆเลยเป็นเจ็ดที่นั่งนะได้เบาะหนังสภาพดีไม่มีขาดนะคะนี่มีหน้าจอตรงนี้ได้ด้วยนะคะมีมีหน้าจอตรงนี้ด้วยนะคะใส่ซีดีได้ดูการ์ตูนได้นะคะแล้วก็แอร์ในตัวรถเนี่ยมีตั้งสิบจุดนะทุกคนเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันอันนี้นะคะได้หน้าจอ touch screen เดิมๆจากโรงงานนะคะมี navigator มาให้ด้วยนะคะแล้วก็ แอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะ นี่ขับสี่ปรับตรงนี้ได้เลย พวงมาลัยของคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะ มี cruise control มาให้ด้วยนะคะ กระจงกระจกมีครบนะทั้งสองฝั่งเลยนะอ่ะตรงนี้ตัดแสงออโต้นะคะ มีที่ใส่แว่นด้วยนะ แล้วก็ไฟติดทุกจุดเลยนะคะนี่อ่าสว่างสว่างเลยนะ สมุดคู่มือมีมาให้ครบนะคะ นี่เลยนะ มีมาให้ครบเลย ข้างหน้าหนูให้ดูมีใบระบุราคาชัดเจนนะคะ ถ้ามาหน้าร้าน แล้วก็รถได้รับการตรวจการรับรองมาแล้วนะ คันนี้ได้ ห้า ดาวนะคะ นี่เลยนะว่ารถเป็นรถที่มีคุณภาพนะคะ จากวันทูอินสเปคนะคะ เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ หารแล้วตกปีละประมาณ หมื่นเก้าพัน นะ ไม่ถึง สองหมื่น เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ใช้งานน้อยมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะ เครื่องไม่หลวมนะคะ โอเคมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่า เรามาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆสวยๆเลยนะคันนี้ คานไม่มีชนไม่ได้รับความเสียหายมาก่อนแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวเนียนกริบนะน็อตฝากระโปรงเดิมๆเนียนๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะเลย มีแผ่นกันความร้อนมาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมนะ ทางเราเป็นไทยของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดหนึ่งปีหรือ หมื่น กิโลด้วยเจ็ดที่นั่งตัวพิเศษคันนี้นะคะ คันนี้คันนี้นะคะ เจ็ดที่นั่งตัวท็อปคันนี้นะคะและวันนี้เราจัดโปรพิเศษนะคะ เฉพาะภายในเดือนนี้นะ ใครที่ทักเพจเข้ามาเอาไปเลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะรีบแท็บแล้วก็ทักแชทเข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามาทางเรามีสี่เพจนะคะ ตามนี้เลยมี TikTok สองช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาพูดคุยกันได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง